JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะครูทิพย์ก็จะให้เวลาเด็กๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนหนังสือภาษาพาที สมุดภาษาไทยนะคะ ขึ้นมานะคะเด็กๆ จากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องเกือบไปกันไปแล้ว แล้วก็ทบทวนเกี่ยวกับอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้ครูทิพย์ก็จะพาเด็กๆ มาทบทวนในเรื่องเพื่อนรู้ใจนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทบทวนในหน่วยที่ 10 เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อนรู้ใจนะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือมาหน้าเดียวกันกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเปิดมาแล้ว เราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ รู้จักคำนำเรื่องแล้วค่ะเด็กๆ อ่านตามครูทิพย์นะคะ ปาก ปอากอปาก ข้าว ขออาวอขาวไม้โทข้าว แขน ขอแอนอแขน คอก คออกอคอก ป้อน ปออนอปอนไม้โทป้อน จะ จออะจะ สิ สออิสิ เช้า ชอเอาเชาไม้โทเช้า สาย สออายอสายไม้เอกสาย ดึง ดออึงอดึง โยก ยอโอกอโยก นัก นออะกอนัก ยัง ยออะงอยัง ดัน ดออะนอดัน เค็ม คอเอะมอเค็ม รถ รอโอสอรถ เปิด ปอเออดอเปิด ส่วน สออัวนอสวนไม้เอกส่วน ไกล กอลอไอไกล ไหน หอนอไอไหน หลับ หอลออะบอหลับ ต่อไปค่ะ ภูเขา พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ร่างกาย รออางอรางไม้เอกร่าง กออายอกาย ร่างกาย แข็งแรง ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง ดูดน้ำ ดออูดอดูด นออำนำไม้โทน้ำ ดูดน้ำ ดูดดิน ดออูดอดูด ดออีนอดิน ดูดดิน นอนตะแคง นออนอนอน ตออะตะ คอแองอแคง นอนตะแคง รู้ใจ รออูรูไม้โทรู้ จอไอใจ รู้ใจ กอรออะกระ พออือพือ กระพือ ข้างหน้า ขออางอข่างไม้โทข้าง หอนออาหนาไม้โทหน้า ข้างหน้า เนินดิน นอเออนอเนิน ดออีนอดิน เนินดิน อร่อย ออะอะ หอรออยอร่อยไม้เอกร่อย อร่อย ชักช้า ชออะกอชัก ชออาชาไม้โทช้า ชักช้า ดินโปร่ง ดออีนอดิน ปอโองอโปร่งไม้เอกโปร่ง ดินโปร่ง
ประโยชน์ ปรอะประยโอชโยชน์ประโยชน์สำหรับพยัญชนะที่มีตัวการันกำกับนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงค่ะ
เด็กๆชี้และอ่านตามคุณครูนะคะ เพื่อนรู้ใจ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไปดูเพื่อนช้าง ที่อยู่ในคอก เพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับโยกตัวเบาๆ แต่ใบบัวนอนตะแคง ภูผาหันหลังกลับจะเดินขึ้นบ้าน เสียงกระดึง แกว่ง กระพวนสาย ใบโบกใบบัวตื่นแล้ว ภูผาเปิดคอกให้ เพื่อนช้างออกมา ภูผาจะพาใบโบกกับใบบัวไปไหน ไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้าน ไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนัก มีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัว ชูงวงโบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก วิ่งไปทันที ภูผารู้ใจ เพื่อนรักพามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูดดินป้อนเข้าปากอร่อยจังอร่อยจัง ดินโป่งรสเค็ม มีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรง และโตเร็ว ไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผาไปที่เนินดิน เหมือนจะบอกว่าอร่อยอร่อยกินสิกินสิ ภูผาหัวเราะ บอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง เอาละค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ การอ่านผันวรรณยุกต์ อันนี้เป็นการอ่านผันวรรณยุกต์ของอักษรสูงนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ผันตามครูทิพย์นะคะ ขาขาข้า ผีผีพี่ สูสู่สู้ เขเขเข้ แถแถแท่ โหโหโฮ ถือถือทื่อ เสียเสียเสีย เสือเสือเสื้อ ถำถำถ้ำ เขาเข่าเข้า หอห่อห่อ เหอเห่อเฮ่อ เรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ ช้า พยัญชนะก็คือชอ ช้างนั่นเองนะคะ สระคือสระอา วรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่า ชออาชาไม้โทช้า คำต่อไปนะคะคำว่าช้าง พยัญชนะก็คือชอช้างนั่นเองค่ะ สระสระอา ตัวสะกดคืององูนั่นเองนะคะ วรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่าชออางอช้างไม้โทช้าง คำต่อไปนะคะคำว่ามอง พยัญชนะก็คือมอม้า สระคือสระอ ตัวสะกดคือตัวงองูนะคะ สะกดว่ามองอมอง ต่อไปคำว่าเลี้ยงค่ะ พยัญชนะก็คือลอลิง สระคือสระเอีย ตัวสะกดคือตัวงองูนั่นเองนะคะ วรรณยุกต์ก็คือไม้โทค่ะ สะกดว่าลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง คำต่อไปนะคะคำว่าป้อน พยัญชนะก็คือปอปานะคะ สระคือออ่าง ตัวสะกดก็คือตัวนอหนูวรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ สะกดว่าปอนอปอนไม้โทป้อนคำต่อไปนะคะคำว่าเพื่อน พยัญชนะคือพอพาน สระคือสระเอือ ตัวสะกดคือตัวนอหนูวรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ สะกดตามนะคะเด็กๆ พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน คำต่อไปคำว่าโรงเรียนค่ะ มาดูคำว่าโรงก่อนนะคะ พยัญชนะก็คือรอเรือ สระคือสระโอ ตัวสะกดคือตัวงองูค่ะ รอโองอโรง ต่อไปมาดูคำว่าเรียนนะคะ พยัญชนะก็คือรอเรือ สระคือสระเอียนะคะ ตัวสะกดคือตัวนอหนูนะคะ สะกดว่ารอเอียนอเรียน อ่านรวมกันนะคะ อ่านว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำแม่กอกา พา พออาพา ชู ชออูชู นี่ นออีนีไม่เอกนี่ เขา ขอเอาเขา เมื่อ มอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ ให้ หอไอไห่ไม่โทให้ ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ต่อไปนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กงนั่นเองนะคะคำแรกค่ะคำว่า ช้าง ชออางอช้างไม่โทช้าง หาง หออางอหาง จูง จออูงอจูง ฝูง ฝออูงอฝูง ของ ขอองอของ แย่ง ยอแองอแยงไม้เอกแย่ง เสียงร้อง สอเอียงอเสียง รอองอรองไม้โทร้อง เสียงร้อง สองข้าง สอองอสอง ขออางอข่างไม้โทข้าง สองข้าง กางมุ้ง กอางอกาง มออุงอมุงไม้โทมุ้ง กางมุ้ง กุ๋งกิ๋ง กอรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กอรออีงอกลิงไม้จัตวากลิง กลุงกลิง ต่อไปนะคะ วิ่งแข่ง วออีงอวิงไม้เอกวิ่ง ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง คำต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กนนะคะ กิน กออีนอกิน ดิน ดออีนอดิน แขน ขอแอนอแขน งาน งออานองาน เรียน รอเอียนอเรียน ป้อน ปออนอปอนไม้โทป้อน ชื่นบาน ชออือนอชื่นไม้เอกชื่น บออานอบาน ชื่นบาน บ้านเรือน บออานอบานไม้โทบ้าน รอเอือนอเรือน บ้านเรือน เพื่อนเล่น พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น เพื่อนเล่น เช่นกัน ชอเอนอเชนไม้เอกเช่น กออะนอกัน เช่นกัน ฝันหวาน ฝออะนอฝัน หอวออานอหวาน ฝันหวาน ฝึกอ่านเขียนประโยค ช้างกินดินโปร่ง ภูผาไม่กินดินโปร่ง เพื่อนช้างวิ่งไปทันที เสียงกระพวนดังกุ๋งกิ๋ง เอาละค่ะ มาดูหน้าต่อไปนะคะเด็กๆ อ่านคล่องร้องเล่น ดินโปร่ง ใบโบกใบบัว
เดินทั่วในป่า
ไปกับภูผา เที่ยวเดินเพลินใจ เจอกองดินโปร่ง ตัวโก่งวิ่งใส่ ดูดกินชื่นใจ อร่อยจริงๆ อิ่มแล้วหันมา ภูผาอย่าวิ่ง รสดีจริงๆ กินอย่างพวกเรา ภูผาชอบใจ ไม่กินหรอกเจ้า เพราะว่าคนเขาไม่กินดินโปร่งเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปทำกิจกรรมตอบคำถามกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ทุกครั้งก่อนทำงานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ
เอาละค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูกิจกรรมที่ 1 ค่ะนำพยัญชนะไทยเติมลงในช่องว่าง แล้วฝึกอ่านคำแม่กงนะคะ เขามีให้มาทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ไปดูกิจกรรมที่ 2 กันค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ อ่านคำที่ให้มา แล้วนำไปเขียนจำแนกตามมาตราตัวสะกดนะคะ ดูจากคำในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เด็กๆ มีคำแม่กอกา คำสะกดแม่กง แล้วก็คำสะกดแม่กลนะคะ เอาละค่ะคุณทิพย์ให้เวลาเด็กๆ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใยแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย